สวัสดีค่ะ เซลแป้งร้านดีเจริญยนต์นะคะ วันนี้เราอยู่ในช่วงขาย วันนี้นะคะ แป้งจะพามาชม Kawasaki Z300 สีเหลืองเป็นปี 2015 เลขไมล์อยู่ประมาณ 19,000 ราคาขายเราเปิดอยู่ที่ 105,000 แล้วต้องบอกเลยว่าตอนนี้เรายังมีโปรโมชั่นเด็ดๆให้ด้วย เดี๋ยวแป้งพามาดูโดยรวมรอบๆคันนะคะ ว่าคันนี้มีแต่งอะไรมาบ้างนะคะหลักๆแล้วเนี่ยค่ะก็จะมีกระจกปลายแฮนด์มือเบรกมือคลัตช์แต่ง แล้วก็การ์ดเบรกแต่งที่มีมาให้ แล้วก็จะเป็นชิวหน้ากันล้มนี่เรามีให้ทุกตำแหน่งเลย แล้วก็จะเป็นท่อแต่ง slip-on เนาะเสียงไม่ได้ดังมากนะคะ เสียงนุ่มๆ อีกอย่างตัวเครื่องรถต่อให้เลขไมล์ 19,000 นะคะ ร้านเราก็จะมีคุณภาพในการคัดเลือกรถเข้ามานะคะ จะมีแผนกรับซื้อคอยเช็คหากรถชนหนักล้มหนัก หรือมีอุบัติเหตุใหญ่มา สภาพไม่สวยไม่ผ่าน QC ร้านร้านจะไม่รับซื้อเข้าตั้งแต่แรกเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าลูกค้าซื้อรถกับที่ร้านออกไปเนี่ยเรามีรับประกันหลังการขาย ถ้าลูกค้าออกไปรถมีปัญหาเข้ามา service ได้ฟรีในระยะที่ร้านรับประกันเลยนะคะอ่ะสำหรับตัวท้ายนะคะ ท้ายจะเป็นท้ายสั้นแต่งแล้วก็จะเป็นไฟ LED นะคะ มีกันดีดหลังมาให้ด้วย ส่วนสภาพยางยังใช้ได้อีกยาวๆเลย ส่วนสภาพเบาะไม่มีร่องรอยใด ๆ ไม่มีรอยขีดข่วนรวมทั้งตัวถังด้วยนะคะสำหรับราคาขายนะคะ อยู่ที่ 105,000 บาทนะคะ แล้วก็ตอนนี้หากลูกค้าสนใจจับจองเรามีส่วนลดสูงสุดถึง 5,000 บาทให้ลูกค้าด้วยนะคะ rate ดาวน์เริ่มต้นนะคะ ถ้าไม่ใช้คนค้ำดาวน์ 20%อยู่ประมาณ 17,200 ผ่อน 48 งวดหรือ 4 ปีนะคะ อยู่ประมาณ 2,700 หรือตัวนี้ยอดกู้ถือว่าไม่สูงมาก ลูกค้าสามารถเลือกผ่อนในระยะสั้นอยู่ที่ 2 ปีได้เลย ก็จะอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะคะสำหรับเอกสารที่ใช้ในการจัดไฟแนนซ์ถ้าผู้ซื้อเป็นพนักงานประจำขอรายได้ที่ 13,000 up นะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ใช้เป็นสลิปเงินเดือนหรือใบรับรองอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แล้วก็statement ย้อนหลัง 6 เดือน บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็แนะนำให้ลูกค้าโทรปรึกษาแป้งเป็นเคสๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยดันง่ายผ่านง่ายดันทุกเคสอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวแป้งมาลองเบิ้ลเครื่องให้ฟังนะคะ เสียงก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่ชมคลิปนี้นะคะแล้วอยากได้รูปหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อเซลแป้งตามเบอร์ 066-160-1119 นะคะ หรือว่า add ไลน์ตามเบอร์ได้เลย แต่ถ้าไลน์เนี้ย add ไม่ได้นะคะ รบกวนลูกค้า add ไลน์ PANG1342 นะคะ สอบถามรายละเอียดมาได้เลย หรือว่าโทรมาแล้วแป้งยังไม่รับหรือรับสายช้านะคะ เดี๋ยวแป้งรีบติดต่อกลับโดยเร็วที่สุดนะคะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ แป้งฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ